สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้หิมะตกค่ะ ก็จะพาไปดู บรรยากาศหลังหิมะตกนะคะ ก็หยุดไปสักพักแล้วนะคะ หิมะเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้สวยๆกับหิมะกันค่ะ ตอนนี้หิมะละลายไปเยอะแล้วนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิมันเป็นบวกนะคะ พอหิมะหยุดตกแดดก็ออกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ อันนี้ก็เป็น สนามหญ้านะคะ เราชอบออกมาเดินตรงนี้ค่ะ เดินบนสนามหญ้าเราจะทำให้รู้สึกแบบว่า ผ่อนคลายสบายขาค่ะ เวลาไปเดินออกกำลังกายมาไกลๆนะคะ เราก็มาเดินวนบนสนามหญ้ามันจะนุ่มค่ะ ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ แล้วก็มีเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์หิมะตรงลานลื่น
หิมะละลายรวดเร็วมากนะคะ ในบางส่วนที่อยู่ในร่มก็ยังไม่ละลายค่ะ
ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ในร่มนะคะ หิมะก็ยังไม่ละลายค่ะ มาดูโซนนี้นะคะ ที่แบบว่าแดดส่องถึงก็ละลายเกือบหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เราก็พาวนดูเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ หิมะตกค่ะ รุนแรงมาก ตอนนี้ก็เมษาแล้วนะคะ แล้วก็ ลืมไปค่ะว่า มีลูกๆต้นไม้อยู่นอกบ้าน พอนึกได้ก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ <laughs> เอาเข้ามาในบ้านแล้วเป็นแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาไป ละลายหิมะนะคะ เอาไปรดน้ำละลายหิมะดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ลืมค่ะ ลืม มัวแต่ยืนทำอย่างอื่นนะคะ ไม่คิดว่าหิมะจะตกเยอะขนาดนี้ ท่วมเลย เดี๋ยวไป ราดน้ำให้หิมะละลายแล้วเก็บไว้ในบ้านก่อนค่ะ ส่วนต้นอื่นไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นต้นที่อยู่นอกบ้านอยู่แล้ว มันทนหิมะเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ โอ้ ตกอย่างรุนแรงเลยค่ะหิมะ แบบว่า <laughs> ลูกๆหายไปใน หิมะกันหมดแล้ว โอ้ย จะเป็นยังไงเนาะ มาลุ้นกันค่ะ แบบว่ารุนแรงมาก หิมะท่วมเลยนะคะตอนนี้ พาดูข้างล่างค่ะ วันนี้วันที่3เมษายนนะ แบบว่าไม่เห็นถนนไม่เห็นพื้นดินแล้ว เป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่ทุกคนเริ่มทำงานวันแรกนะคะ หลังจากหยุดยาวอีสเตอร์ ถ้าไม่มีใครมาละลายหิมะนี่ลำบากกันเลยค่ะ ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มเป็นแบบว่าขาวๆฟ้าๆครึ้มๆ อันนี้ถ่ายจากหน้าต่างในครัวนะคะ แล้วก็หิมะที่ติดกระจกเมื่อกี้ก็เริ่มละลายแล้วค่ะ